หัวเขียวของเอ็งปล้นได้นั่นน่ะ โจทย์อะเจอโจทย์
อย่าปล้นเลยเย็นนั่นน่ะปล่อยไปเออ ทิ้งน้ำ
รับเถอะ
ใครอ่ะพี่บังหรือเปล่า
โอ้พี่จะเยอะเกินวะ
โห
คุยก่อนคุยก่อนเอาไง
กูให้มึงคิดอีกทีนะไอสัตว์
โคตรเยอะเลยนะ
ไม่หมดกูบอกเลยเอาไงก็ไม่หมด
มาแล้ว
ไงคุยก่อนเอาไง
โคตรเยอะ
อะไรอ่ะ
เอายังไงก็ไม่หมด
เอาคนละศพไหมคนละศพ
คาดเบลต์เถอะพี่บัง
คนละศพแล้วอุ้มออกมาปะคนละศพอุ้มมา
โอ้โหไม่เหี้ย
โคมีแก๊ง
ก็มีแต่มีแก๊งก็ดิ
เฮ้ยนี่เขามาเซ็ตของ
เนี่ยผัวเมียผัวเมียเห็นไหมชมพูเนี่ยแล้วชมพู
นี่เราบอกให้เอาอันนี้ไปก็ตั้งก็ไม่ไปตั้งนะ
โอ้ยแล้วทามมิ่งหมดเดินมาพ่นพอดี
หยิบมือบ่ายหยิบวางไว้ให้แล้วบอกเสร็จแล้วเอาไปวางไว้นู่นเลยนะ
อุ้ย ไอ้นะ ไม่ได้แทงเลยกู มาไม่ทัน สวัสดีครับ
ไอ้นายแม่งดูเดือดจัดนายแม่งแทงแม่งขึ้นรถไปเลยอะนาย
เฮ้ยผมไปแทงนุ่มนี่มาเมื่อกี้
ไอ้นาย
ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้ก็ไม่เห็นเดี๋ยว
ไอ้นายแม่งดูเดือดจัด
ไอ้คือมันแบบมันไปแล้วอ่ะมันอนิเมะไปแล้ว
มึงต้องได้ยินที่กูพูดไอ้เหี้ยอันนี้กูฟังอ่ะ
เห็นว่าเฮ้ยเฮ้ยดูดิขวามือเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาดิเอาดิเหี้ยรอเหี้ยอะไรอ่ะ
อะไรขนาดแถวเนี้ย
โพไม้โพไม้โพไม้
ผมไม่มีที่หรอกดีตรงเนี้ย
มันมีตังค์ให้โทรศัพท์
เฮ้ยไอ้นี่ไง ระวังระวัง
หัวเขียวของเอ็งปล้นได้นะน่ะโจทย์อะเจอโจทย์
อย่าปล้นเลยเย็นนั่นน่ะปล่อยไปเออ
ทิ้งน้ำ
ไม่ได้สักทีก่อนหยุดหยุดก่อน
กูจะไม่ไปทิ้งน้ำ
หยุดก่อนให้ให้ให้จุ่มคนอื่นก่อน
เออโอเค
Stop stop stop
หยุดหยุดสิ
โอเคโอเคโอเค
ระวัง chicken dinner นะ โอเค chicken dinner ตัวนี้
โอ้ย chicken dinner เหมือนกัน หลับปะวะ
ขอหนักๆไอ้สัตว์
ทิ้งน้ำตรงนี้ก็ได้นะ
นำขวามือก็ได้
สำหรับปูนไอ้สัตว์
อยากเจอถูกตัวด้วยเห็นกางเกงน้ำเงินกูรู้เลย
ตอนแรกจะทอดกบลืมไปวันนี้เธอเธอกินในนั้นไปแล้ว
ได้ไปเก้าร้อย
กินอะไร
หมายกว่าทองมาขายได้แพงมากแพงอยู่ใช่ปะ
ทำไม
เพราะฉะนั้นกินแค่นี้
อะไรขวานทองเหรอ
มันไม่ได้อ้วนขนาดนั้นเขากินหมู
ใช่ใช่
แพงอยู่แพงอยู่
กรอบน้ำหนักมันจะขึ้นเป็นสองสามโลเลยหรือยังไง
มันไม่ได้กลัวน้ำหนัก
อาชาคอยมันเอามาทำมันเอาจากไหนนะ
กาชาคอยทำอีโค
คนได้ปะ ได้ได้ใช่ปะ
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เฮ้ยกูเองกูเอง
เสียบได้แล้วเสียบเลย
ยับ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  ไป ลงไป
ขึ้นรถไว้ขึ้นรถไว้
ครับจะพังแล้วนะ
โอ้ยแจ็คก็ตรงนี้อีกเยอะเอ้ย
มาซะด้วย จบอีกรอบด้วย
จบตรงนี้เลยเหรอ
ไปแล้ว
เมื่อกี้
โอ้ยแจ็คเอาเร็วสิวะ
เมื่อกี้มันเพิ่งผ่านมาเองนะ
ใช่
เศรษฐีไหมเศรษฐีไหมศพนี้
เจ็ดร้อยกว่ามีปากฉลามมีสนับมีแก๊ง
ไปไงต่อครับ
ที่ขายปลาที่ขายปลาเลย
กูเปิดไปมันมี
ที่ขายปลาปล้นง่ายกว่าเดิม
กูเปิดไปมันมีอาวุธนะกูยิ้มเลยอ่ะเมื่อกี้
คนทำงานข่าวธรรมดาเยอะเหมือนนั้นนี่ ฮัลโหลว่าไง ไอพรเอาไป ไอพรไอพรคนเอา หมดตัวเลย
นุ่มนิ่มคนไหนวะเขาดูผมมองไม่ทันอ่ะผมเพิ่งมาผมมาไม่ทันด้วย
กูเช็คนานจัดอะเมื่อกี้ว่าแบบแม่งไม่มีไก่แล้วอะ
ข้างหน้า
สวยดิสัตว์
กูเอง
ไก่ไก่ ไก่ ไปไก่ ไก่ไม่อุ้มไก่ ไก่ ไอสัตว์ตัวเบลเลอร์เลยเฮีย ถ้ากูจกเมื่อกี้กูหลับ กูหลับแค่นั้นอะ
ที่ผับเหรอที่ผับไหมที่ผับไม่ได้ไปไหนไอ้มิดเหรอไอ้มิดไม่ค่อยได้เจอมันเลยดิ ส่วนมากมิดมันมาดึกๆกันดิ
ซ้ายมือซ้ายมือ ตรงนะว่าหลังพวกแบบเนี้ยน่าน่าโดนยิงลงมาสักรอบหนึ่งอะน่าโดน
เออ
จริงด้วยพวกแบบเนี้ย
นี่แหละกูถึงบอกว่ากูอยากมีปืนนะถ้ากูมีปืนนะกูยิงหล่นเลยอ่ะ
สักหน่อยไหม ยิงได้ตำรวจมาดิ
เออแต่ตำรวจมาใช่ใช่
หลักๆ ไอคนนี้แหละเมื่อวานที่มันไม้หนึ่งปีตีผมอะ
ใช่เหรอ
เลยปล้นมันเนี่ยเออคนเดิมเลยที่เดิมเลย
คือแม่งหลอนสุลต่านข่าวแล้วเปล่าวะ
ไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้เจอไอ้สมิธเลยอะ
แม่งรู้เลยอะ
เพิ่มเปิดน้ำเลยเปล่า แพท เปิดน้ำเลยไหมเอ้ยเปิดหม้อเลยไหมตรงนี้ เขาว่าเขากินเราเรากินอันนี้ดีกว่าเนอะกินอันนี้มันคือมันมันอ่ะ กินต้มดีกว่าเนอะ ปิ้งพื้นมันมันอ่ะ
ก็ค่าเท่ากันนะคะ กินต้มกินอะไรสุดท้ายเธอเธอก็กินอยู่ดีอะต่อให้ตอนนี้เธอบอกว่าเธอไม่กิน แต่เดี๋ยวเธอก็กิน
ไม้พันปีสินะ
ปล้นแล้ววะปล้นแล้วปล่อยเลย
สองอันแล้วกันอันครึ่งแล้วกันเพื่อความเข้มข้น
ไป สามหมื่นสามหมื่น
มีไก่ป่ะไอสัตว์
เหี้ย
ไม่มี
ชัวร์นะ
ไม่มันไม่มีไก่อยู่แล้วพี่มันมีไม้หนึ่งปีอ่ะ
เออ โอเค
พี่ตำรวจมาข้างหลัง
ตอนนี้คุยได้ให้ผมยิงทิ้งได้นะเว้ย
ดิดิ
จอดยืนคุยก่อน
จอด
จอด
จอดยืน
ดิจอด
จอดคุย
หนีหนีเลย ต้องฝึกเร็ว คาดเบลสิเว้ย
ศพหล่นศพหล่นศพหล่น
จับต้องไม่จับ
แม่งเอ้ยพวกแม่งติดปล้นกันติดตลอด บัมได้เลยเหรอ มันบัมได้เลยเหรอ
บัมเนี่ยครับพอดีแดง
อ๋อ พวกแม่งชอบปล้นกันตรงนั้นในเฮียเอ้ย
ขอให้เธอไปดี ขอให้มีความสุข ขอให้เธอ
เขาไปไหนเราไม่รู้อ่ะขึ้นขึ้นมาทางเนี่ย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 เห็นแล้ว
โอ้ ปล้นมืออาชีพมาตั้งนาน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตีมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบูมไปสัตว์
เอาไว้ในสนอหน่อย
ถ้วยอยู่นั่น
หึ
เอาไว้ เอาไว้ในเอาไว้ในสนอ
ถ้วยอยู่นั่น
เชี่ยเอ้ย
ตามเขาหน่อยตามเขามาหน่อย
ไอ้แจ็คมันไม่ได้อะไรอะ ไอ้แจ็คมันไม่ได้จกเมื่อกี้ไอ้กูมันจก
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.